ก็แนวข้อสอบนะพี่ก็เจอก็จะมีป้ายเนาะมันจะให้ป้ายมาแล้วให้เราดูว่ามันน่ะเกี่ยวกับสถานที่ไหนอันเนี้ยข้อสอบอันแรกถ้าต่อมาก็คือเขาเรียกว่าบทสนทนาอย่างเงี้ยน้องก็ต้องไปทำแบบฝึกหัดเยอะๆเพราะว่าแบบฝึกหัดโควต้ามชเหมือนกับที่นี่เลยอะเด๊ะๆเลยต่อมาก็คือ reading อยากให้น้องแบบเก็บสุดๆอะเพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ทำได้ที่สุดแล้วและคำศัพท์มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปแต่สิ่งที่พี่กลัวที่สุดคือ structure อะคือมันยากจริงๆอะน้องคือแบบว่าน้องต้องรู้ grammar ให้เยอะให้เยอะที่สุดเลยอย่างเช่นเรื่องไอ้ขั้นกว่าขั้นสูงสุดอะออกข้อหนึ่งอันนี้ก็ควรเก็บคะแนนไว้อยากให้ไปเน้นเรื่อง structure จริงๆมันยากสุดๆเลยเรื่อง tense นะน้องต้องจำให้ดีๆ gerund infinitive without to หรือว่ามี to เนี่ยก็ไปจำมาว่าอันไหนอะใช้ gerund อันไหนใช้ infinitive มี to หรือว่าไม่มี to เนาะน้องก็ไปจำอันนี้มาอันนี้ออกสอบเยอะอืมแค่นี้แหละ
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
ไปทัวร์รอบๆค่ะ <laughs> ตอนนี้เราจะไป นั่งรถเหมือนรถม่วงมอชอเลย เขาเรียกอะไรนะ
Shuttle bus
shuttle bus เหรอ เลิศเลิศลองดู ดูทาง
เดิน แค่เดินก้าวหนึ่ง ฉัน ก็คิดถึงเธอซะแล้ว เดิน ถ้าฉันเดินต่อ ฉันจะคิดถึงเธอแค่ไหนไม่รู้ เดิน แค่เพียงก้าวหนึ่ง เธอ ก็คิดถึงเราซะแล้ว เรา ต้องเดินเท่าไร หนทางอีกไกลแค่ไหน ไม่รู้
ชุดที่หนึ่งรู้สึกจะมีข้อสอบหกสิบข้อ มีเติมเหมือนกับ conversation มี reading สามชุด สองชุดแรกจะเป็น ห้า ข้อ อีกชุดหนึ่งจะเป็น สิบ ข้อ มันจะถามก็หา main paragraph อะ main idea ของ paragraph นั้น หาความหมาย แล้วก็หาคำเชื่อมโยง หมายถึงว่าแบบคำว่า it อย่างเงี้ย มันไปเชื่อมกับอะไร หมายถึงอะไรอย่างเงี้ย มี error สิบ ข้อทำไม่ได้สักข้อ เออ แล้วก็มี conver conver นี่เยอะง่ายง่ายอยู่ แต่ก็มีข้อหนึ่งรู้สึกจะยากนิดนึง ชุดหนึ่งมี หกสิบ ข้อ เวลาทำก็ข้อแล้วไม่ถึง สามสิบ วิต้องควรจะเสร็จละ เพราะว่าเราต้องใช้เวลาฝนชื่อแล้วก็ฝนไอ้นี่ ก็มันจะออกพวก เออก็ reading อะไรแค่นี้แหละ
ทำได้ปะ
ก็พอได้ แต่หลังๆมานี่เริ่มมั่ว มั่วสุดๆเออ
ชุดแรกอะพอง่ายอยู่ ชุดหลังมานี่อ๋อ
ใช่ชุดแรก
ชุดแรกนี่มันจะ choice choice มันจะตัดได้สองข้อเลย แล้วก็จะมั่วเลยเหลือให้เรามั่วอีกข้อหนึ่งถ้าดูดีๆนะ
Yourself เป็นภาษาเอ้ยแนะนำตัวภาษาอังกฤษไงบอกว่า My name is จิราสุขงาม I'm eighteen years old and I study at People School แล้วเขาก็ถามว่าเชียงใหม่เหรอเออ
ดังๆหน่อย
yes เชียงใหม่เออแล้วก็เขาก็แล้วก็หนูก็บอกว่าหนูว่ามีน้องชายหนึ่งคนชื่อจิโน่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ถามอีกว่าอะไรนะทำไมคุณถึงอยากเข้าวิศวกร ก็ตอบว่าเออ my uncle is uh, my idol อืม uh, he uh, work job in ระยอง แล้วเขาถามว่าปตทเหรอเขาว่าอ๋อผมไม่ใช่พอลิเมอร์ที่เกี่ยวกับพอลิเมอร์อย่างเงี้ยแล้วหนูตอบไม่ตรงคำถามเขาด้วยอะแล้วก็บอกว่า he teaching about it physics and chemical อย่างเงี้ยแล้วบอกอ๋อ เขาถามว่าเออแบบมันเกี่ยวอะไรกับคอมอย่างเงี้ยเออหนูก็บอกว่าอ๋อเออแต่ว่าหนูว่าชอบคอมเงี้ยชอบแบบพวกซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์แล้วก็graphic design อย่างเงี้ยเออแล้วเขาถามว่าแบบคุณรู้อะไรเกี่ยวกับคุณชอบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าชอบแบบพวกพวกเอ่อกราฟิกเงี้ยเออพวกแล้วเขาแบบเคยเคยใช้โปรแกรมพวกอะไรนะ Photoshop แล้วก็ Movie Cut อะพวกของ Unit อะไรเงี้ยเออแล้วเขาบอกว่าแล้วเขาถามว่ารู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมไหมอย่างเงี้ยเออก็คือบอกว่าอ๋อแบบภาษา C เหรออย่างเงี้ยแล้ว yes I know แต่ว่าไม่เก่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยเออแล้วเขาก็เขาก็ถามถามเยอะมากเลยอะเออแล้วเขาถามว่า ทำไมถึงเออ จี พี เอ คุณอ่ะก็ดีนะทำไมคุณถึงไม่อยากเรียนมชอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออเพราะเพราะว่าที่นี่มันก็แบบสวยแล้วก็แบบเออมันแบบหนูชอบแบบ international โปรแกรมอะไรเงี้ยเออ แล้วเขาแถนะแถเนาะเอออยากให้เขาเอาอย่างเงี้ยเออเขาก็บอกอ้าวแล้วคุณไม่ลองจะสอบอะไรมชหรือเปล่าอ๋ออ๋อแบบ maybe อาจจะลองดูนี่ก่อน เออแล้วก็เขาก็ถามว่ามีอะไรจะพูดไหมเขาบอกว่า yes I survey around university but I I see a swimming pool but I love it so much เนี่ยเขาก็ให้หัวอยู่อ่ะ บอกเชียงใหม่ไม่มีเหรออยู่อะเออแล้วหนูก็บอกว่าเออเขาถามมีอะไรจะพูดอีกไหมอ๋อบอกว่าเออหวังว่าจะได้เจอคุณอีกครั้งเขาก็อ๋อโอเคคุณรัก
ให้แนะนำตัวเองก่อน เสร็จแล้วก็ถามเกี่ยวกับมหาลัยนี้ว่าคุณมีความคิดยังไงกับมหาลัยนี้ตอนต่อไปก็ถามว่าคุณรู้จักโพลิเมอร์มากน้อยแค่ไหน ในในชีวิตประจำวันเราก็ทำมาจากโพลิเมอร์ แล้วก็ให้ตั้งคำถามกรรมการเพชรก็เลยถามไปว่าเพชรอยากจะขอเลื่อนไปอยู่คณะสองได้ไหมโลจิสติกการบิน
โลจิสติกการบิน
คือลงผิดไง กรรมการจะมีประมาณห้าหกคนอ่ะ แล้วก็เออถามสลับถามก็ก็เขาจะให้เริ่มก่อนใครก่อนใครก่อน
อืม อ๋อเหรอ
แบบเออก็ได้เสียครับทำไมแนะนำตัวอย่างนี้เออให้ถามชื่อก่อนแล้วก็
ก็ผมที่จุน
รู้สึกว่าพี่จะจิ้มคนเดียวนะ
เรียนตัวถามว่าใช่ไหมก็ให้แนะนำตัว ก็ถามว่าทำไมอยากมาเรียนที่นี่ ทีนี้ก็ไม่มีแล้วต่อไปเขาก็ถาม ว่า เออใช่แล้วผมก็บอกว่าจะบอกว่าจะอยู่จากมาจากโรงเรียนนี้เขาถามว่าโรงเรียนเป็นไงมีนักเรียนเยอะไหมอะไรแบบนี้ แล้วก็ถามสุดท้ายนี่ก็รู้สึกว่า คำถามต่อไปก็เป็น นอกจากที่นี่มีที่อื่นอีกไหมมีตัวเลือกอื่นอีกไหมผมก็ตอบมาก็แค่นี้ครับก็ถามแค่นี้
ฮะแค่เนี้ยเหรอ
ครับ
สั้นจัง มั่นใจ แน่นอน
ครับตอนเขาบอกจบแล้วผมยังถามเขาเลยอ้าวแค่นี้เหรอ ภาษาอังกฤษนะครับ
เออ
เดิน แค่เดินก้าวหนึ่ง ฉัน ก็คิดถึงเธอซะแล้ว เดิน ถ้าฉันเดินต่อ ฉันจะคิดถึงเธอแค่ไหนไม่รู้ เดิน แค่เพียงก้าวหนึ่ง เธอ ก็คิดถึงเราซะแล้ว